ก็ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงพูดเรื่องสัมมาสติ ตามหลักที่ทรงแสดงไว้ในมหาสติปัฏฐานสืบต่อไป ก็ยังพูดอยู่ในช่วงของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตั้งสติตามระลึกถึงกายของตน ต้องการที่จะบรรเทาความกำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีในกายตนและกายของบุคคลอื่น ที่ตามปกติแล้ว สามัญชนทั้งหลายนั้นจะมองวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความจริง คือไปมองสิ่งที่ ไม่สวยไม่งามว่าเป็นของสวยงาม แล้วก็ให้เกิดความกำหนัดเพลิดเพลินข้องติดยึดถือจนถึงก็ต่อสู้ยื้อแย่งกัน อย่างเรื่องราวต่างๆในวรรณคดีเรื่องในประวัติศาสตร์ทั้งหลาย และแม้แต่เป็นข่าวคราวในหน้าหนังสือพิมพ์ ที่แย่งผู้หญิงแย่งผู้ชายกันจนฆ่ากันตาย แย่งสามีแย่งภรรยากันแล้วฆ่ากันตาย นั่นก็แสดงให้เห็นว่า คนเราไปให้น้ำหนักความสำคัญแก่ชีวิต กับสิ่งที่ตอบสนองความต้องการทางใจของตนเอง แตกต่างกัน ที่จริงชีวิตของเราที่เกิดมานั้น ถ้ามีความฉลาดก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งดีงามให้เกิดขึ้น ในชีวิตของตนตลอดถึง วงศกุลได้เป็นอันมาก ลักษณะที่เรียกว่าดีทายาทชั่วทายาท แต่ถ้าหากว่าขาดเหตุผลขาดสติปัญญาในการมอง อาจจะใช้ชีวิตไปในลักษณะที่เลวแหลก อย่างปัญหาที่มาปรารภกันเรื่องการที่มท.1 จัดระเบียบสังคม ก็ที่จริงก็เป็นการรื้อฟื้นกฎหมายเก่ามาปฏิบัติกันนั่นเอง เพราะคนไทยเรานั้นจะเก่งในการออกกฎหมายแต่ว่าไม่ค่อยใส่ใจที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย คือปัญหาเรื่องแหล่งเริงรมย์นั้น สามัญชนไม่ใช่ ต้องตัดขาดไปเลย แต่ว่าทำยังไงจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอดี พอเหมาะพอควรพอประมาณ ไม่หมกมุ่นวุ่นวายจนถึงกับ เตลิดเข้ารกก็พงไป ขาดสำนึกของความเป็นกุลบุตรกุลธิดาจะต้องรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของวงศกุล แล้วก็นำไปสู่ปัญหาอีกสารพัด ปัญหา การทำแท้ง ปัญหาการหย่าร้างปัญหาการแตกแยกปัญหาเด็กถูกทอดทิ้งปัญหาอะไรตามมาเยอะ มันก็สืบเนื่องจากแหล่งเริงรมย์เหล่านี้ เราจะเห็นว่าแนวพวกนี้จะโลภเห็นแก่ตัว คือมองถึงสิ่งที่ตัวเองจะได้แล้วก็ให้ความต้องการแก่ตัวเอง โดยไม่นึกว่าสังคมที่เราเป็นสมาชิกอยู่นั้นจะกระทบกระเทือนเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน คือขาดสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งก็ไม่ได้หมายความมาทุกคนแต่ว่าส่วนมากเนี่ยค่อนข้างหนักไปในทางนั้น เพราะฉะนั้นใครแตะต้องอะไรไม่ได้ จะต่อต้าน ที่จริงมันเริ่มมาจากโลภะเริ่มมาจากราคะโมหะ แล้วพอใครขัดขวางมันก็กลายเป็นโทสะ เพราะฉะนั้นการตามไปแก้มันต้องแก้ที่ตัวราคะกับตัวโมหะไอ้ตัวราคะกับตัวโลภะ โดยการไปพัฒนาที่โมหะ คือหมายความว่าเปลี่ยนแปลงโมหะให้เป็นปัญญา และอย่างอื่นก็จะได้รับการแก้ไขเพราะแนวตรงนี้จะลองสังเกตว่า ใช้สติกับปัญญาเนี่ยเป็นหลัก สติเป็นตัวระลึกปัญญาเป็นตัวพิจารณาสติเป็นตัวกำหนดเป็นตัวจับนะปัญญาเป็นตัวตัด เพื่อ ทำลายอาการเชื่อมโยงของจิตกับอารมณ์เหล่านั้น แต่การที่เราจะเห็นได้นั้นจิตมันต้องมองเห็นโทษมองเห็นอันตรายมองเห็นความน่ากลัว มองเห็นเป็นภัย จะมีความคิดที่จะหลีกหนีถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ยอมปล่อยเหมือนกันก็ไม่ยอมหนีเหมือนกัน เมื่อก่อนก็ได้พูดมาถึง3ตอน ตอนที่ว่าด้วยการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสติ ในพระบาลีทรงใช้คำว่าอานาปนปภะ แล้วก็ศึกษาจากอิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอน แล้วศึกษาอิริยาบถย่อยทั้งหลายทุกขณะของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ย ก็ให้ตั้งสติระลึกรู้เท่าทันถึงความจริงในขณะนั้นๆ คือถ้าหากว่าคนเราไม่มีราคะความกำหนัดมากเกินไป ไม่มีความโลภมากเกินไปก็สามารถที่จะทำใจให้สงบแล้วก็มองเห็นเป็นกระบวนการเลื่อนไหลที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ แต่ว่าบางทีเนี่ย ไม่สามารถจะแก้ไขอย่างนั้นได้ เราไปเห็นสำนักกรรมฐานในที่บางแห่งเนี่ย คือเอาศพเนี่ยมาผ่าชำแหละให้ดูแล้วถ่ายภาพเอาไว้ บางแห่งก็ไปสตาร์ฟเอาไว้แต่ให้คนดู เพื่อเป็นเครื่องมือคือยังนึกว่าเครื่องมือในสมัยนี้คงไม่ต้องเอาศพจริงๆก็ได้นะฮะ คือเราถ่ายภาพมาให้ชัดๆแล้วก็ถ่ายเป็นภาพยนตร์ให้ดูหรือทำเป็นภาพสไลด์ให้ดูแล้วก็นั่งเพ่งดู คือไม่ต้องไปดูให้มันมีกลิ่นเหม็นอะไรอยู่ด้วยอาจจะมีเชื้อโรคมีกลายเป็นพาหะแห่งโรคได้ แล้วก็นำเรื่องเหล่านั้นมาพินิจพิจารณา ในช่วงนี้ท่านเรียกว่า ปฏิกูลปัปพะคือมองให้เห็นว่า ร่างกายของเรานั้นเป็นที่รวมของสิ่งปฏิกูล ดังที่เคยกล่าวไว้ในวันก่อนโน้นว่า คือการมองว่าสวยไม่สวยเนี่ย มันมองอยู่สองแนวแนวหนึ่งก็คือรวบถือ เช่นคนนี้สวยบ้านหลังนี้สวยรถคันนี้สวยเสื้อผ้าตัวนี้สวยเป็นต้นคือมองหมด แต่บางทีไม่ได้มองทั้งหมดมองแยกส่วน เช่นว่าคนนี้ผมสวยจมูกสวยตาสวยคิ้วสวยปากสวยอะไรต่ออะไรต่างๆก็แยกมาถือ แล้วพระเจ้าก็ทรงใช้ในแนวน้ำยอกกับน้ำบ่ง เมื่อบอกว่าสวยก็แยกมาให้ดู แต่บางทีก็ยากเหมือนกันนะฮะมีภิกษุณีรูปหนึ่งถึง เป็นก็คงจะเป็นทาสีอะไรเนี่ยที่บ้าน แล้วก็เกิดพอใจติดใจหลงไหลคลั่งไคล้ในพระอานนท์เถระ ซึ่งลองนึกดูถึงอายุพระอานนท์นะพระอานนท์ในท่านปีเดียวกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสรู้36ประมาณ 7-8 ปีเนี่ยพระอานนท์ก็บวช แสดงว่าตอนท่านบวชอายุ40กว่าแล้วนะฮะ แต่ว่าสาวยังหลงเสน่ห์ตามตื้อพระอานนท์ไป ถึงในวัด พระเจ้าก็เรียกมาพยายามอบรมสั่งสอนสอบถามว่า พอใจอะไรในอานนท์ พอใจรูปร่างพระพุทธเจ้าก็อธิบายรูปร่างให้เห็นว่าเป็นที่ประชุมของซากศพทั้งหลายมีผมขนเป็นต้น เธอก็แยกส่วนออกมาพระเจ้าก็ทรงอธิบายให้เห็นความปฏิกูลของ ร่างกายในแต่ละจุดแต่ละจุดเอาจริงเธอก็ ถ่ายถอนราคะความกำหนัดไม่ได้ แล้วบวชเป็นภิกษุณีตามตื้อพระอานนท์ไปจากกรุง ราชคฤห์หรือสาวัตถีเนี่ยฮะ ไปบรรลุมรรคผลที่โกสัมพีเนี่ย วางแผนหลอกพระอานนท์ว่าป่วยหนัก ให้ภิกษุณีมานิมนต์พระอานนท์ไปแสดงธรรมให้ฟัง คือวินัยเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าถ้าภิกษุณีป่วยเนี่ยให้พระไปแสดงธรรมให้ฟังได้ ให้ไปเยี่ยมถึงที่อยู่ได้ ก็เป็นเพื่อนสัพพมจารีกันเนี่ยนะ ไปถึงก็ทำทีนอนคลุมโปงพระเถระก็จับทางได้นะ แต่สอนให้คิดสอนให้พิจารณา แต่สอนมองเห็นว่าไอ้ตัณหานี่เราอาศัยมันเพื่อละตัณหาได้ แต่ว่าราคะเนี่ยพระเจ้าสอนให้ชักสะพาน คือไปอาศัยมันไม่ได้ มันไม่รู้จักอิ่มในกามทั้งหลายนะฮะ คือความอิ่มในกามทั้งหลายนี่ไม่มีอิ่มแล้วก็หิวอิ่มแล้วก็หิวอิ่มแล้วก็หิวต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นหมกมุ่นวุ่นวายอยู่ในกาม นั้นทำยังไงให้เหนื่อยหน่ายให้เบื่อหน่ายแล้วก็คิดจะแยกตนเองออกมาจากกามเหล่านั้น ก็ทรงสอนให้พิจารณาในร่างกายนะว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็อื่นยังมีอยู่อีกภิกษุย่อมพิจารณากายนี้นี่แหละเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นไปนะฮะ เบื้องบนนี่นับตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปลองสังเกตนะ หมายความเอาต่ำสุดเนี่ยนับมองจากล่างสุดเนี่ยขึ้นไปเบื้องบน แล้วก็เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมา มองว่า มองจากปลายผมลงมาถึงพื้นเท้านะฮะ แล้วก็แต่ละอย่างนี่มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆนะ ที่มีอยู่ในร่างกายนี้แล้วก็แยกส่วนออกมาทีละชิ้นเลย นะก็คือผมขนเล็บฟันหนัง ห้าอย่างนี้เขาเรียกว่าตจปัญจกกรรมฐาน ท่านที่เคยเข้า ในพิธีกรรมของการบรรพชาเป็นสามเณร ก็จะได้ยินว่าอาจารย์สอนเรื่องตจปัญจกกรรมฐานเนี่ย ให้พิจารณาโดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่นโดยที่เกิดโดยที่อยู่โดยอาการชุ่มแช่ด้วยบุโพโลหิตของผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย พวกนี้มันปรากฏออกข้างนอก ที่เราเรียกว่าสวยนี่เราสังเกตได้ยินก็ผมขนเล็บฟันหนังเพราะอย่างอื่นเราไม่เห็นนะ แต่มันอยู่ข้างในทั้งนั้นแหละ เพราะหนังมันหุ้มไว้หนังนี่มันหุ้มไม่มิดเหลือเกิน ก็กลายเป็น หนังหุ้มอยู่โดยรอบ ตอนต้นๆก็สอนให้พิจารณาแค่ห้าอย่าง บางทีก็ภาวนาเฉยๆนะฮะ ท่านฟังลองสังเกตก็ได้ลองทำดูก็ได้นะฮะเช่นว่าเกิดมีความรู้สึกมีความต้องการในทางเพศขึ้นมาต้องการจะบรรเทาเนี่ยเอาเนี่ยมาภาวนา ภาวนาเกสาโลมานาขาดันตาตาโจตาโจดันตานาขาโลมาเกสาโลมานาขาดันตาตาโจตาโจดันตานาขาโลมาเกสานี่ภาวนาไปเรื่อยๆมันจะบรรเทานะฮะมันจะบรรเทาความกำหนัดอาจจะเป็นแง่ของจิตวิทยาคือว่าจิตมันเบี่ยงไปเพราะว่ากามเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความดำริ และจิตก็ไม่ดำริมันคือไปภาวนาทั้งผมขนและฟันหนังแล้วพอใจสงบมันก็จะพิจารณาก็เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราใคร่เราปรารถนาเราพอใจ มีการไขว่คว้าเพื่อครอบครองเพื่อถือครองเพื่อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย มันเอาก็จริงมันผมขนและฟันหนังท่านเด็ก ที่ท่านเรียกว่าขันธ์ก็แยกเป็นห้ากอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ว่าเอานี้เอากองเดียวนะฮะกองรูปกองเดียวพูดเรื่องกองรูปกองเดียวแต่นั้นเอง แล้วก็ดูเข้าไปข้างใน ข้างในเราก็ต้องมีความรู้นะฮะในความรู้ที่เกี่ยวกับสรีระ เกี่ยวกับกายทั้งหลายในข้างในเนี่ย จริงๆเราอาจจะเรียนจากปลาจากหมูจากเป็ดจากไก่ก็ได้ไปเดินอยู่ในกลางตลาดนะฮะ จริงๆก็เดินอยู่ในกลางตลาดมันก็พิจารณาน้อมเข้ามาหาเราได้ ก็อย่างที่บอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยคนเรามันอยู่ที่คิดยังไงอ่ะ จะสามารถจะหาประโยชน์ได้จากทุกเรื่อง แม้แต่สิ่งที่เป็นกลางกลางธรรมดาเช่นท่อนไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาที่ยกขึ้นไว้ในตอนต้นมันก็เป็นของกลางๆหรือว่าสายพิณก็เป็นเครื่องดนตรี แต่ก็จริงมันอยู่ที่วิธีการในการคิดของคนเนี่ย แต่คิดเป็นแล้วทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นประโยชน์หมด เราลองสังเกตว่าแนวของรีไซเคิลที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราถามว่าแนวตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงใช้ไหมคือของพระเจ้าทรงใช้ตลอด ของอะไรก็ตามสกปรกก็เลอะเทอะอะไรยังไงก็ได้นะเอามาเป็นครูได้ทั้งนั้นเลย เป็นการศึกษาเรียนรู้เข้าถึงแก่นแท้ของเรื่องเหล่านั้นไปตามลำดับ เรายกขึ้นมาพิจารณาทีละชิ้นทีละชิ้นเห็นอะไรถนัดก็เอาอย่างนั้น แต่ว่ากรรมฐานชุดนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่ง มันแบบเดียวกับพวกอสุภกรรมฐาน คือว่าพิจารณาไปพิจารณาไปบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สัปปายะคือไม่ถูกกัน อย่างอาตมาเองไม่ถูกกันเลย เราพิจารณาที่ไหนเราได้เรื่องนะฉันข้าวไม่ได้เลย คลื่นไส้จะอาเจียนเลยพิจารณาไม่ได้ แต่ว่าศพที่เผานี่พิจารณาได้ เคยไปนั่งพิจารณาศพอยู่ในป่าช้าที่เขากำลังเผาตั้งแต่เริ่มเผานะฮะจนไหม้เป็นเถ้าถ่านไป แล้วรู้สึกว่าดี มันคือไม่ถึงกับหวาดกลัวหรือขยะแขยงรังเกียจหรือคลื่นไส้อาเจียนอะไรต่ออะไรนี่ไม่ออกมาในลักษณะนั้น แต่พิจารณาพวกนี้พิจารณาไม่ค่อยได้ นี่คราวหนึ่งหลายปีมาแล้วที่ศิริราช เขามีนิทรรศการไอ้เรื่องตับไตไส้พุงของคนที่เขาแช่ขวดโหลไว้นี่นะ แล้วพระที่วัดเนี่ยไปดูกันเยอะ ไปดูเสร็จแล้วก็กลับมาที่วัดบัดนั้นญาติโยมมาถวายภัตตาหารเลี้ยงอาหารหมดทั้งวัด ไปเลี้ยงอาหารจีนเนี่ยนะฮะ แล้วพระก็ออกมาพูดกันเฉย พูดหน้าเฉยตาเฉย คลื่นไส้เลย คือมองเป็นพวกอยู่ในโหลไปหมดเลย อันนี้มันไม่สัปปายะกับเรา ไม่สัปปายะกับเราเราก็ไม่เอากรรมฐานข้อนี้เราก็ทำกรรมฐานข้ออื่น อย่างแนวสัปปายะอย่างที่บอกเนี่ยที่พระเจ้าทรงวางกรรมฐานไปเยอะในนี้ที่จริงถ้าเรานับรายละเอียดแต่มัน21หัวข้อเลยครับ ก็อยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละแต่ว่าถูกแยกออกไป ให้เลือกเอา นะคนตัณหาจริตตัณหากล้าปัญญาไม่มากดูที่กายดูจะไงล่ะ นะถ้าหากว่าตัณหาจริตมันกล้าเนี่ยมันต้องเข้ามาตรงนี้ แต่ถ้ากล้าไม่มากเท่าไหร่ก็ดูที่ลมหายใจเข้าออกดูที่อิริยาบถดูที่อิริยาบถเล็กก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเนื้อหาสาระมันอยู่ที่การสงบจากนิวรณ์ตรงนี้เน้นที่การสงบจากกามฉันท์นี่เป็นหลักมาก่อน เพราะก็ดู ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อ น้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลว น้ำลายน้ำมูกไขข้อ น้ำมูด ก็เรียงลงมาจนโน้นนะจนถึงมันสมองนั่นนะ มันก็ ทรงสอนให้เห็นว่ามันเหมือนกับ ถุงหรืออะไรก็ได้กระสอบก็ได้นะ กระสอบที่เอาอะไรใส่ลงไปเนี่ยใส่ลงไปสารพัดใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เทออกมา เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ออกมาตามมา สารพัดตามที่เราใส่ไว้นะฮะก็แล้วแต่ ทรงยกตัวอย่างว่าเหมือนกับเราใส่พวกข้าวสาลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสาร นะเราจะเห็นว่านี่คือข้าวสาลีนี่ข้าวเปลือกนี่ถั่วเขียวนี่ถั่วเหลืองนี่งานี่ข้าวสาร ก็ให้มองร่างกายอย่างนั้นนะ มองร่างกายว่า พิจารณาจากเบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงไปเนี่ย ที่มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ แล้วก็เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆดังกล่าวคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำไขข้อน้ำมูก ทำไมจึงมองตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าจริงๆก็คือธาตุดินกับธาตุน้ำธาตุดินกับธาตุน้ำแต่มันเป็นธาตุผสมแต่อาการเด่นเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่น้ำดีลงมาก็ถือว่าเป็นธาตุน้ำ พวกข้างบนก็เป็นพวกธาตุดิน ตรงนี้ก็ สามารถเห็นได้ด้วยตา แต่ว่าธาตุลมธาตุไฟนั้นมันต้องกำหนดเอามันกระทบนะฮะลมไฟเนี่ยมันกระทบ แต่ว่าธาตุลมนั้นจะอยู่อีกหมวดหนึ่ง ก็เรียกว่า ธาตุปภะคือหมวดที่ว่าด้วยธาตุ แต่ก็เมื่อตั้งใจพิจารณาไปอย่างนี้แล้วในที่สุดก็จะเห็นว่า มันเหมือนเดิมเห็นกายที่เป็นภายในบ้างเห็นกายที่เป็นภายนอกบ้างเห็นกายทั้งที่เป็นภายในภายนอก แล้วจะเข้าถึงคติธรรมดา คือความเกิดขึ้น ในกายบ้างพิจารณาธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างธรรมดาคือความ เกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ทำไมจึงใช้คำว่าธรรมดาทุกคราวนะ เพราะนี่มันเป็นกฎเป็นกฎธรรมชาติธรรมดาที่มันมีอยู่โดยกฎของมันเอง วันแต่ละอย่างเนี่ยความเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นด้วยกฎเกณฑ์ เมื่อมีปัจจัยมันเกิดมันก็เกิด มีปัจจัยตั้งอยู่มันก็ตั้งอยู่มีปัจจัยดับมันก็ดับ นั่นก็แสดงว่าพวกนี้เป็นธรรมดา ธรรมดาก็คือธรรมชาติที่ท่านเรียกว่าธรรมัตถิติ คือตั้งอยู่โดยธรรมชาติ ธรรมนิยามก็อยู่ในกฎเกณฑ์เงื่อนไขของธรรมชาติสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ดับมันก็ทยอยกันไปเป็นคลื่นอย่างนั้นนะ แล้วก็ตราบใดที่กระบวนการเหล่านี้ยังมีอยู่อาการทั้งหลายก็หนุนเนื่องกันไปคล้ายๆกับกระแสน้ำกระแสลม ฝนตกแดดออกอะไรต่ออะไรเนี่ย มันเป็นกระบวนการของธรรมชาติธรรมดา มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่รู้แต่ว่าตราบใดที่เหตุปัจจัยมันยังมีอยู่ ตราบนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีเป็นธรรมดา เราฟังด้วยภาษาบาลีแล้วบางทีก็คล้ายๆจะรุงรังนะฮะแต่เราจะเห็นถึงนัยยะที่ลึกซึ้ง ว่าเป็นการรับสั่งสะท้อนเจาะลึกลงไปแทนที่จะฉาบฉวยดูเฉพาะข้างนอกเนี่ย มันสอนให้คนมองอะไรเป็นกระบวนการของเหตุผล ไม่ใช่ไปตัดตอนมองเอาเฉพาะตอนใดตอนหนึ่งแต่มองเห็นทั้งระบบทั้งกระบวนการของมัน ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ดับอะไรมองกันไปอย่างนั้น แล้วในที่สุดเมื่อท่านพิจารณาไปอย่างนี้ก็ จะมองเห็นว่าเอาเข้าจริงเนี่ยกายของเราเนี่ยมองการเกิดขึ้นมองการเสื่อมไปมองทั้งเกิดขึ้นแล้วการดับไป คือตามปกติช่วงของเขานี่เกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วก็ดับไปแต่ถี่ยิบนะฮะลองสังเกตดูดีว่าที่จริงก็ถี่ยิบมากๆ สมมติว่าเรา เอาน้ำร้อนเทลงไปในแก้วเนี่ย มันเกิดขึ้นดำรงอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงคือความร้อนมันจะลดลงไปโดยลำดับและผลสุดท้ายจะหมดความร้อนไป น้ำกาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราหยิบน้ำแข็งมาก้อนนึงวางปั๊บเข้ามาก็เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและในสุดก็หมดความเป็นน้ำแข็งลงไป อะไรต่างๆในโลกมันก็มีลักษณะอย่างนั้น เป็นกระบวนการที่เกิดดับไปไม่มีที่สิ้นสุด อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในปัจจุบันในพระนำมาใช้เป็นคาถามาบังสกุล อาจิรังวัตยังกายโยกายนี้ไม่นานหนอปฐวิงอธิเสสติจะล้มบนเหนือแผ่นดินจุโตอเปตวิญญาโนเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้ว นิรัตถังวะกลิงกรังก็เหมือนกับท่อนไม้ที่หาสาระประโยชน์หาแก่นสารอะไรไม่ได้ ชีวิตของบุคคลเราทั้งหลายก็มีลักษณะอย่างนั้น มีอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเป็นปกติธรรมดาของเขา มันเอาก็จริงกายซึ่งเป็นที่ตั้งของความกำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีหรือเป็นที่เครียดแค้นชิงชังกันทั้งหลายเนี่ย เราสังเกตว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย เช่นว่าคนต่อสู้กันโกรธแค้นกันประทุษร้ายเนี่ยฝ่ายหนึ่งตายแล้วมีหลายปีมาแล้วนะฮะคือคนที่ถูกฆ่าตายเนี่ย ก็เคยเห็นหน้าเขา ถูกแทงตั้ง58แผลนะที่พัทยา อย่างนึกว่าโอ้โหนี่โกรธดุเดือดจังนี่แทงผีจะตั้งเยอะนะ58แผลเนี่ยนึกว่าสัก3แผลก็น่าจะตายแล้วนะ นอกนั้นใน55แผลนี่แทงผีแทงศพเลย แต่มันแสดงถึงโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะเนี่ย จะเป็นการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์คนนี้ก็เป็นทนายก็ฟ้อง ร้องเรื่องที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เกี่ยวกับที่วัดนะที่ชาวบ้านยึดกลุ่มที่วัดไปเยอะนะในบ้านในเมืองเราเนี่ย แต่แตะเขาไม่ได้ละฮะแตะเขาก็ก่อกวนก็เดินกระบวนก็ด่ากล่าวหา ซื้อพิมพ์ก็ลงพาดหัวด่าวัดจะหันแหลกหมดเลย ไอ้จริงวัดเนี่ย ทนกล้ำกลืน ต้องแก้ปัญหาให้คนเหล่านี้คือสิ่งที่เขาให้บางทีมันไม่คุ้มกับค่า ภาษีโรงเรียนในทั้งไปนะที่เขาให้วัดเนี่ย เราก็ต้องพยายามรักษาสถานะเอาไว้ เรียกร้องอะไรกับชาวบ้านไม่ได้ก็ต้องหวานอมขมกลืนที่จริงมันเป็นสมบัติของศาสนามันไม่ใช่เป็นสมบัติของพระ แต่ว่า เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าพวกนี้มันเป็นที่ตั้งของโลภะโทสะราคะโมหะ แล้วเสร็จแล้วมันก็ล้มลงเหนือแผ่นดิน พอวิญญาณออกจากร่างแล้วก็หาสาระแก่นฐานอะไรไม่ได้แต่วิญญาณออกจากร่างแล้วนะฮะยังมีโทสะอยู่ ยังมีโทสะอยู่บางทีก็มีโลภะนะฮะไปล้วงค้นของในกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรก็ด้วย นั่นก็แสดงว่าโอ้จริงๆมันกายนี้มันไม่มีอะไร มันเป็นที่อาศัยระลึกเท่านั้นเอง ว่ากายเนี่ยสมมติว่ามีเนี่ยก็หรือสติว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ในกายนั้นด้วยแล้วก็ไม่ติดอะไรในโลกด้วย เพราะในโลกที่จริงมันก็เป็นกายเหมือนกันนะประกอบด้วยดินน้ำลมไฟอากาศเช่นเดียวกัน จิตใจก็จะเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัดผ่อนคลายความยึดติดความกำหนัดเพลิดเพลินหรือความอาฆาตแค้นชิงชัง ไม่รู้จะโกรธกันไปทำไมนะฮะ เพราะในสุดก็ตาย แล้วว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยที่จริงก็ดินน้ำลมไฟนะฮะน้ำลมไฟอากาศดินน้ำลมไฟอากาศก็ไม่มีอะไร แต่ว่าด้วยอำนาจของความหลงที่หุ้มห่อสติปัญญาของเราไว้เนี่ยทำให้เราไม่รู้ความจริง ว่าแนวตรงนี้ต้องการจะถ่ายถอนที่จริงก็คือสุภวิปลาสเนี่ยเป็นหลัก คือการคลาดเคลื่อน มองเห็นว่าเป็นความสวยงามเนี่ยให้ออกไปจากจิตใจเป็นประการสำคัญ ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี